สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ ID ใหม่นะครับ ID Serve 789 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่เท่าไหร่นะ ลืมแล้ว <laughs> เป็นอะไรที่ขี้ลืมจริงๆ เป็น EP ที่ 6 นะครับ ต้องเปิดดูคัมภีร์ EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้ว เรามาดูความคืบหน้ากัน เล่นมา 50 กว่าวันแล้วนะครับ ID นี้ ก็ยังเป็นทีมเดิมอยู่นะ นี่ยังเป็นกองแกงกองแกงอยู่ เลเวล 75 แล้ว พลัง 1,500,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ VP ยังเหมือนเดิม 0/60 เหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้เพชรมี 14,000 แต่เพชรนี่ก็คงจะเอาไว้เอาสมุดเนี่ยนะ รอกิจมาดีๆก่อน กิจนี้มันไม่ค่อยดี เนี่ยกิจไม่ค่อยดี ก็เลยปล่อยไว้ก่อน ก็สมุดขาดอยู่อีก เวล50ก็พออะ เอาแค่เวล50ก็พอ ตอนนี้มีอยู่400กว่า เวล50มันได้อีก80ใช่ป่ะ มันก็ครบแล้ว500แล้วก็มีชิปอยู่ 1,200มีตั๋วสุ่มด้วย ตั๋วสุ่มมีอยู่28ก็ที่รอไว้ก็คงจะรอเป็นโฮโอกับยูโนนะ ว่าจะเอามายืนทีม ทีนี้กำลังชั่งใจอยู่ว่า มันจะมีโฮโอยูโนเลยใช่ไหม เราจะยืนกับวิตินี่ดี หรือว่าจะยืนกับ ไอเรจิไอดี อันนี้กำลังคิดอยู่ ก็ ค่อยๆเสริมมาเรจิไอ อัพมาเรื่อยๆนะครับ ดิสก็ยังไม่ได้ใส่นะ ดิสก็ยังเหมือนเดิมนะ ใส่เท่านี้ครับ ไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ที่เห็นพลังขึ้นมา ก็มีตีบวกมั่ง มีประดับมั่ง นี่นะ ประดับอันนี้ครบเซตแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ครบเซต <laughs> อันนี้ก็ยังไม่ครบเซต แต่ที่จะอวดมีอันนี้ อันนี้เพิ่งรวมได้มา นี่ อันนี้ลดเวลนะครับ ลดเวล ออฟก็โอเคอยู่ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปทำเป็นทองดำ อันนี้นะ ไอ้ลดเวลเนี่ย มันก็คือเวลเราไม่ถึง 95 เราก็สามารถใส่ประดับทองดำได้นะครับ นี่แค่พยายามหาลดเวลไว้ อันไหนที่ไม่ได้ลดเวล ผมก็จะเอาไปรวมให้หมด ก็ที่เลือกตรงนี้ก็จะมีตรงนี้นะ มีลดเวล1อย่าง แล้วก็ EXP ตรงนี้ที่มันบวกเยอะอีก1อย่าง ที่เราต้องเลือกนะ นี่ อันนี้เห็นไหม -16 แล้วก็ ถ้าเป็นไอเซตเนี้ย ไอเซตเครื่องหมายบวกเนี่ย ให้ดูออฟตรงกลางให้มันเยอะๆเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวนะ ไอ้ถ้าบวกเยอะผมก็เก็บไว้ ส่วนอันอื่นก็เดี๋ยวคงจะเอาไปรวมเอาไปย่อยไปแต่ทีนี้รอน้ำยาก่อน น้ำยาเรายังมีน้อย ก็เก็บไว้ก่อนมีลดเวลแล้ว2อัน เดี๋ยวค่อยๆทำ นี่มีลบ16กับลบ18ก็ถ้าขึ้นทองดำแล้วก็ใส่ได้เลยแหละเพราะมันลบตั้ง10กว่าเวลใช่ไหม น่าจะไม่ได้สิ ลบ18เวลมันเท่าไหร่93เองใช่ปะ ต้องไปอีก 2-3 เวลถึงจะใส่ได้ ก็ประมาณสักเวล80อะ ได้ใส่ทองดำนะครับ แต่จะครบเซตหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะ <laughs> ก็ดิสอย่างที่ให้ดูในคลิปที่แล้ว ก็คือเราเริ่มสะสมบ้างแล้วแหละ นี่นะ มีดิสม่วงอยู่ เราพอมีแหละแต่ดิสส้ม ดิสเบียว4ยังมีน้อยอยู่ ก็คงต้องรอกิจดิสอีกสักรอบ2รอบนะ มาถึงจะพอใส่นะครับ แล้วก็มีซึมซับมีสะท้อนมีอันนี้ ก็สำหรับทีมหลักที่จะเล่นนะ ใจที่อยากเล่นนะก็มีนี้ เดโอฟอร์ม speed เอ้ยอันนี้ฟอร์มโจมตี นี่นะอยากเล่นฟอร์ม speed มันจะเพิ่ม speed อลังการมาก อันนี้ถ้าเกิดว่าปล่อยแล้วจะโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง cooldown skill 1 turn อันนี้เป็น ulti นะ ก็คือตีเบิ้ลเลยอันเนี้ย <laughs> ulti มานะตีเบิ้ลเลยแล้วก็มี passive เปลี่ยน 10% speed เป็น SPC อันนี้เพิ่ม speed ให้กับตัวเองด้วยนะทุกๆ4 turn เพิ่ม 50% พลังโจมตี และโจมตีต่อเนื่องได้อีก1 turn ในทุกๆ4 turn นะ ก็คือตีรัวๆเลยแหละ อันนี้คิดอยู่นะแล้วก็มีเทคนิคลับนี่เพิ่ม speed อีก เมื่อเริ่มการโจมตีทุกๆโปเกมอน master จะเพิ่ม 4% พลังโจมตีและ speed อันนี้แต่ก็น่าจะ up ได้หน่อยนะ ยากหน่อยนะ นี่เพิ่ม speed 10% เลยนะถ้าเป็นฟอร์ม speed แม่งเพิ่ม speed อย่างเดียวเลยอลังการมากๆ ก็คงจะใช้อันนี้ คุณสมบัติที่2วันที่3ก็อาจจะใช้อันนี้ลดเลือดเพิ่ม damage หรือไม่งั้นก็ ขโมย buff เหรอ อันนี้อัตราคี อันนี้คืออะไรลบหลีก อันนี้ดูด buff ของฝ่ายตรงข้าม อันนี้เพิ่มผลชนะธาตุ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะเบาฝันนี่ อลังการครับ ลด damage 35% แล้วก็เพิ่ม 30% damage ให้ตัวเอง เพิ่มมาเกือบครึ่งเลยนะ โปรฝัน อลังการครับอลังการก็ว่าจะลองเล่นอยู่ แต่มันเสียอย่างหนึ่ง เวลาเจอทีมมืดอ่ะ มันเป็น skill พลังจิตใช่ปะ ทีมมืดจะตีมันไม่เข้า เราจะตีมันไม่เข้า กับไอ skill พลังจิตเนี่ยนะเราจะตีมันไม่เข้า จะเสียเปรียบตรงเนี้ย แต่ถ้าเป็นฟอร์ม speed มันจะมี skill มืดอยู่ แต่ก็ตีเข้าครึ่งเดียว ก็คือแพ้ทางทีมมืดเลยแหละ คนถึงไม่ค่อยเล่นกัน อันนี้มี skill ปกติอยู่ อันนี้คือเพิ่ม 50% speed เลยนะ ก็ใส่เซตหลบก็น่าจะโอเคอยู่ เซตหลบกับเซตแม่น แต่มันจะเสียตรงนี้แหละ ตรง skill พลังจิต แต่ถ้าเป็นฟอร์มโจมตี ฟอร์มโจมตีก็เล่นดีนะ จะเป็น skill ไฟฟ้า อันนี้ติดชาด้วย นอกนั้นก็จะเป็น skill พลังจิต ถ้าเล่นฟอร์มโจมตีผมว่า ค่อนข้างจะแพ้ทาง มิลาดหนักๆเลยนะ ตีทีมืดไม่เข้า แล้วก็โดนหนักด้วย ถ้าเป็นฟอร์มโจมตีน่าจะยาก แต่ถ้าเป็นฟอร์มป้องกันล่ะ ดูดซับพลังโจมตี และ speed ของเป้าหมาย อ่ะ ดูดพลังโจมตีและ speed ของเป้าหมายนะครับ มาเป็นของตัวเอง มีผล3 turn อันนี้ passive นะ ซ้อนทับได้3ครั้ง ก็คือดูด status เขาอะประมาณนั้นอะซ้อนทับได้3ครั้งด้วยแล้วกับว่าดูดมาได้เกือบครึ่งอะ30%อันนี้ฟอร์มอันนี้นะ ฟอร์มป้องกันนะ อันนี้ cooldown skill ไม่มี cooldown skill ด้วยเหรอเนี่ย ไอ้ยะแต่มัน skill ต่อสู้ใช่ไหม อันนี้เพิ่ม 5% โจมตีและ speed เปลี่ยน 10% โจมตีเป็นป้องกัน แล้วก็เปลี่ยน 10% speed เป็นโจมตีแทน เออว่ะ โยกกันมั่วหมดเลยเนาะ <laughs> แล้วครั้งได้รับความเสียหายเท่ากับ 50% HP จากค่าสูงสุด อะไรวะ ทุกครั้ง จะได้รับความเสียหายที่เท่ากับ 50% จากค่าสูงสุด เมื่อถูกโจมตีจะบวก 50% พลังโจมตีใน turn ต่อไปซ้อนทับได้3ครั้ง อันนี้งง ไม่เข้าใจ ใครเข้าใจแปลให้ทีนะ <laughs> เหมือนกับว่าถ้าเราโดนตีไปครึ่งหลอดเนี้ย ใน turn หน้า turn ต่อไป จะบวก 50% โจมตี ให้เราประมาณนี้หรือเปล่า ซ้อนทับได้3ครั้งด้วย ก็คือต้องโดนตีเลือดถึงครึ่ง3ทีอย่างนี้เหรอ ใช่ไหม มีลบล้าง debuff อันนี้เป็น skill buff ของมันเองนะ เพิ่มป้องกันแล้วก็เพิ่มโจมตี ลดโอกาสติดคีอย่างมาก ก็คือไม่โดนคีเลยนะ แทบไม่โดนคีมีผล3 turn ถ้าหากโปเกมอนทีมเรายังอยู่รอดเดลซี่มาสเตอร์จะได้รับผล มีผลรวมแสงด้วย อันนี้คือดูดตีน2 turn เปิดปั๊บแล้วได้ดูดตีน2 turn ใน turn โจมตี3ครั้งต่อไปจะได้รับความเสียหายเท่ากับ 20% HP ความป้องกันนี่ก็น่าเล่นว่ะ ถ้าเป็นตัวเดียวที่อยู่รอดเพิ่ม 50% ความโกรธ และได้รับภูมิคุ้มกัน ไม่ติดสถานะด้วย <laughs> เอีย ทั้งหมดใน2 turn cooldown skill 3 turn เฮ้ยว่ะไม่ติดสถานะด้วย ว่ะป้องกันไปมาน่าเล่นเลย อันนี้มี skill ท่าอะไรนะท่าต่อสู้ท่าพลังจิต ท่าต่อสู้อันนี้โอเคอยู่ ถ้าจะตีกับทีมมืดก็ต้องเป็นไอ้นี่นะ เป็นฟอร์มป้องกันนะเนาะ สร้างกำแพงคริสตัลเมื่อฝ่ายเราถูกโจมตีจะสร้าง damage สะท้อนกับศัตรู ที่โจมตีมีผล2 turn damage FPC ใส่ศัตรู ที่เคยโจมตี เอีย อันนี้สะท้อนเลยนะเนี่ย ว่าฟอร์มป้องกันน่าเล่นว่ะเดี๋ยวมาเล่นฟอร์มป้องกันบ้างดีกว่า แต่มันก็ ยังไงอะ ไม่ค่อยสวยนะ <laughs> ฟอร์ม speed มันก็ผอมๆไปหน่อยนะ แล้วฟอร์มโจมตีเฟี้ยว แต่นี้มันแปลกๆไม่เท่นะ แต่ก็ต้องลองอ่ะต้องลองของนี้มันต้องลองเนาะ ก็จะดูอะไรอีกนะ ลืมแล้ว อ๋อ ลาเวล75แล้วใช่ไหม มันจะ up ตรงนี้ได้โรตอมอันนี้ up ไปได้หน่อยหนึ่งแล้วเวล8แล้วพลังได้ขึ้นเยอะนะครับวันนี้ แล้วก็มีอันนี้ใส่เพิ่มเข้าไปได้อ่ะเดี๋ยวดูพลังก่อน 1,050,000 1,507,000นี่เราจะอัพไปเรื่อยๆนะ เป็นเท่าไหร่ 1,509,000อ่ะ 10,000แล้ว นี่เรายังไม่มีเนาะ อันนี้มันจะไปสะสมในหมวดนี่นะเหมืองแร่ เหมืองแร่เหมืองแร่ นี่ สะสมตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีให้สะสมตรง union ไอ union ยูนง <laughs> union นะครับ อันนี้ก็จะมีรับของตรงนี้คะแนนสะสม ก็ตรงนี้ เราไม่ต้องไปสนใจผลแพ้ชนะนะ เพราะเรามาเน้นที่คะแนนสะสมครับ คะแนนสะสมนี่เราก็จะได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นอันดับ แล้วก็จะมีหีบชั้น ที่เราสามารถใช้เพชรซื้อได้นะ ถามว่าพลังเพิ่มเยอะไหมมันก็เพิ่มเยอะนะ น่าจะเยอะพอกำไรแซดอะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือกำไรแซด นี่เราได้มาอันนี้ได้มาจากกิจใช้พลังนะครับ ตรงนี้ นี่อันนี้ผมใช้ไป1,200หินถ่ายยังไม่เอา เพราะกิจใช้พลังมันจะมีอยู่ 2-3 วันใช่ป่ะ เราก็จะเก็บเอาแค่ตัวปั๊มแซด เพราะตัวปั๊มแซดผมจะหาจากนี้ผมไม่ได้ซื้อในถุงนะ ตัวปั๊มแซดผมจะซื้อตรงนี้ยิมข้ามเซิร์ช ก็ค่อยๆสะสมไปอ่ะ เนี่ยผมค่อยๆสะสมทยอยเอา ไม่รีบ เพราะเพชรเดี๋ยวต้องใช้เรียกตัวเรียกอะไรไงเพชรต้องใช้เยอะซื้อ part ด้วยซื้ออะไรด้วย หลายๆอย่าง ผมก็เลยไม่ซื้อตัวปั๊มแซด เพราะคิดอยู่ว่าเดี๋ยวมันจะมีกิจใช้พลังมา ตรงนี้แหละ อันนี้มีอันนึงรับไม่ทัน เราก็อัพก่อนนะนี่ได้มา200เห็นไหม อะไร26ไม่พอ ก็อันนี้หินโคตรบากเรามีอยู่66ก็เก็บไว้เรียนนี้กันเนาะ อันนี้ได้เวล26แล้ว ถึงเวล30ก็จะรีตรงนี้ได้อีก แล้วก็ตรงนี้ ไปต่อได้หน่อยนึง พลังเพิ่มแล้ว อันนี้เราก็มารีตรงนี้อีกนิดนึง โอ้ speed 8แล้ว เราก็มาเรียก status นี่ speed 7อันนี้แหละ เราก็เน้น speed ก่อนเนาะ ยังไม่ถึง ได้ speed ม่วงแล้ว ได้ HP ม่วงด้วย ไปต่อก่อนไปเยอะก่อน ได้16แล้ว ได้ FPC ด้วย17เอาไว้ก่อนเนาะ อันนี้16อันนี้9ไปต่อครับ อันนี้บวกน้อย อ้าวหินหมด เอาลืมดูทองตาย <laughs> โอ้ยเกือบหมดเลยเกือบหมดเลยเกือบไป อ่ะค้าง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  สงสัยจะเขียวทั้งแผง ค้างค้างอย่างนี้ อ่ะไปสิ ไปสิไปสิ ไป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  ไม่ไปซะแล้ว ดีนะทองยังเหลืออยู่ ลืมดูเมื่อกี้ นั่นไงหลุดแล้ว ต้องเข้าใหม่เลยนะ อย่างเซ็ง <laughs> อย่างเซ็งเลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอีตอนรีอีตอนอะไรสักอย่างเนี้ย อีตอนที่พลังเราจะเพิ่มอ่ะ มันจะแหลกมันจะเด้งอะไรอย่างเงี้ย แบบหงุดหงิดนะครับ เลยไม่ได้ดูเลยพลังเท่าไหร่ งั้นเดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะต่อให้ใหม่ นะครับมาต่อ น่าจะเป็นที่ว่ามันเที่ยงคืนพอดีเนาะมันก็เลยค้างเมื่อกี้เราไปถึงไหนแล้ว เส้นทางฝึกฝนใช่ไหม เราค้างอยู่ที่ speed ใช่ไหม นั่นนะเขียวจริงๆด้วย FPC 400ก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะ APC แต่เราจะเอา speed ก่อนเนาะ อ่ะมาแล้ว นี่ speed ส้มแล้ว489โอเค ทีมเราเท่าไหร่แล้ว1539จาก1507ใช่ไหมเพิ่มมา 32,000 แล้ว ทีนี้เราไปทำอะไรต่ออีก ประวัติผจญภัย อะไรแล้ว1539แล้ว ทีนี้เราก็ไปดูอีกทำอะไรได้อีก อันนี้ ATK เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราก็ยังไม่ต้องอัพมันนะ15398พรสวรรค์อีกไปต่อครับไปต่อ154แล้ว เหลือ11วันนี้22เลย142แล้ว ไม่ขึ้นพลังไม่ขึ้น ก็สำหรับสายฟรีพยายามแบบ หาที่ที่มันเพิ่มพลังได้นะครับมันจะมีเรื่อยๆอ่ะ อย่างนี้สายฟ้าผมก็ยังไม่ได้รีนะยังอยู่เท่าเดิมนะครับ นี่นะยังอยู่เท่าเดิมนะ ฮิลลี่มีอยู่ 3,900 แล้วก็อย่างที่บอกเก็บไว้รอยูโนกับโฮโอนะครับ ยังไม่รี ประดับก็ยังไม่ได้ตีบวกนะ ประดับก็ยังไม่ได้ตีบวกนะครับมีแต่ทำรอไว้ แล้วค่อยคิดตีบวกกันทีหลัง นะครับ ตรงนี้ ก็ดองรอไว้อัพไปนิดๆหน่อย ยีน ยังอัพไม่ได้ <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งคืออันนี้ที่ว่าลิซาดอนมันจำเป็นนะ จำเป็นต้องทำก็คือตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ มันบังคับใช้ลิซาดอนนะครับ อย่างเนี้ย เราเล่นแค่ให้มันผ่านพอ เอาไว้กวาดล้าง ยังไม่จำเป็นจะต้องจบหมดทุกอันนะไม่จำเป็น เอาแค่ให้เรากวาดล้างได้พอครับ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายเอาลิซาดอนออก แล้วเวลาเราจะมาเก็บ ให้มันจบด่าน รอตัวหลักพลังถึงสัก1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 1.7 ล้านประมาณเนี้ย แล้วเราค่อยถ่ายทอดมาลงลิซาดอนแล้วค่อยเอามาเล่นนะครับ แล้วค่อยมาเล่นด่านสำรวจแบบนั้นมันจะประหยัดของมากกว่าที่เราจะไปปั้นลิซาดอนเต็มๆเลยนะ ก็คือเราใช้แค่ ช่วงแรกแค่นั้นแหละ แค่เปิดด่านแล้วก็ผ่านด่านนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ มีอะไรใช้ได้อีก เมาส์ ทองจะหมดแล้ว <laughs> ต้องเบามือหน่อยแล้ว กิว เทคโนกิว เต็มไปหนึ่งอันแล้ว ตีบวกได้ไหม ไม่ถึงเอาไว้ก่อน ก็สำหรับวิธีตีบวกนะแนวทางตีบวก อันนี้คือตัวหลักผมจะบวกไว้25ก่อน แล้วก็มาบวกอีก2ตัว เพื่อเตรียมถ่าย ดูแค่ว่าเราจะถ่าย มีตัวที่จะถ่ายกี่ตัว แต่เนี้ยผมตั้งเป้าไว้2ตัวก็เลยต้องตีบวก25ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลย ก็เผื่อไว้ทำมานั่นแหละ ไอ้ นี้เหรียญแฟดก็เตรียมไว้แล้ว แต่แฟดยังไม่มา ก็เลยเราคิดดีๆแหละว่าจะเอาอันนี้ นี่นะ เอาสมุดมาดองไว้ให้มันครบๆ อันนี้มันจะมีกิจแลกสมุดอยู่มั้งไอ้แลกประดับแต่มันยังไม่มา มันจะมีประดับให้แลกแหละ ใช้สมุดแลกสมุด100แล้วก็ทองอีกเท่าไหร่จำไม่ได้ ก็จะประมาณนี้เนาะคงเห็นความขึ้นมาแล้วเนาะ ตอนนี้พลังมาเท่าไหร่แล้ว1543ก็เพิ่มมาประมาณ 36,000นะครับ ก็น่าจะไปต่อได้อีกแหละ จะคงจะเป็นพรุ่งนี้แหละ <laughs> นี่ดาวปรารถนา อันนี้ขาดอันนี้ยังไม่เต็ม ก็ที่บอกว่าเอาไว้กวาดล้างด่านสำรวจนะเพื่อที่จะมาอัพไอ้ตรงนี้แหละ แท่นหนึ่งก็พลังค่อนข้างเยอะอยู่นะถ้าเราไม่มีลิซาดอนเอ็กใช่ไหมเราก็จะกวาดล้างเอาไอเทมมาอัพตรงนี้ไม่ได้นะครับมันจำเป็นต้องทำนะครับสำหรับลิซาดอน ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับผม